สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เจ้าวัวแคระของผมนะครับ เจ้ามินิมอลก็ได้ทำการคลอดลูกเป็นเพศผู้ออกมาแล้วนะครับ จากที่กำหนดคลอดจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาก็ได้คลอดในเช้าวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ก่อนกำหนดวันคลอด เก้า วันนะครับ เจ้ามินิมอลได้เป็นสัตว์ในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และผมได้ผสมเทียมในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยใช้น้ำเชื้อเป็นพ่อพันธุ์ชาโลเล่เลือดร้อยของกรมปศุสัตว์เจ้ามิกกี้สามร้อย แต่ลูกที่ออกมากับเป็นวัวสีน้ำตาลนะครับ แสดงว่าจะไม่ใช่ผลของการผสมเทียมนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมมันเป็นลูกของวัวตัวอื่น วัวผมที่ฟาร์มนะครับ ผมจะปล่อยไล่ทุ่ง เสร็จแล้วเจ้ามินิมอลมันเป็นสัตว์เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเย็นของวันที่ สิบสี่ นะครับ เจ้ามินิมอลได้หายออกจากฟาร์มผมไปนะครับ และก็ไปอาศัยอยู่กับวัวคอกของชาวบ้านนะครับ ซึ่งเขามีพ่อพันธุ์วัวบรามันแดง แล้วผมไปตามเจ้ามินิมอลกลับมาในเช้าวันที่ สิบห้า แล้วผมก็ให้คุณหมอออฟมาทำการผสมเทียมให้ ผมคิดว่าสาเหตุของมันน่าจะเกิดจากการที่ไปโดนพ่อพันธุ์ของวัวชาวบ้านนะครับ ที่เจ้ามินิมอลหายออกไปหนึ่งคืน ได้ผสมตัวให้นะครับ ลูกของเขาที่ออกมานะครับ จะไม่ได้ตัวโตนะครับ เพราะว่าตัวของเจ้ามินิมอลเองเขาเป็นวัวแคระวัวตัวเล็กๆ ลูกเขาจะออกมาก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ ก็สมส่วนกับตัวแม่เขา แต่สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือลักษณะหน่วยก้านขนต่างๆผิวเขานะครับ ลักษณะแข้งขาจะเหมือนกับพ่อพันธุ์บรามันแดงเลยนะครับ ผมชอบมากนะครับ ขนเขาสีน้ำตาลสีกาแฟสวยงามมากนะครับ กินนมเก่งนะครับ แล้วก็แข็งแรงดี ก็วันนี้ก็เป็นวันที่เขาให้กำเนิดลูกมานะครับ ผมก็ดีใจเพราะว่าผมซื้อเขามา ผมด้วยความสงสารผมไม่คิดว่าเขาจะสามารถตั้งท้องได้นะครับ วันนี้เขาให้ลูกตัวแรก เราก็จะมาติดตามดูว่าลูกที่เกิดมาก่อนกำหนด เก้า วัน เขาจะมีความแข็งแรงไหมนะครับ ผมตั้งชื่อให้ลูกของเจ้ามินิมอลว่าเจ้า วันเงินนะครับ เราก็มาติดตามดูนะครับว่า ลูกวัวตัวเพศผู้เจ้า วันเงินจะเป็นอย่างไรจะมีความแข็งแรงไหมเพราะว่า แม่ตัวเล็กนะครับ แล้วก็หลังจากที่เขาโตมา เขาจะมีรูปร่างสูงเท่ากับแม่ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกัน วันนี้ผมขออัปเดตเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ